สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะวันนี้ลีกของเอเชียเนี่ยไม่ค่อยมีลงแข่งขันเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยังพอมีให้ได้เชียร์อย่างลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก็เตะกันหลายคู่เลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่คู่แรกของซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะก็เป็นอัลราเอ็ดทีมอันดับ สิบห้า ของตารางครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลชาบับทีมอันดับ หก ของตารางนะครับอัลราเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สิบสี่ มี สิบเจ็ด แต้มนะเกมล่าสุดก็บุกชนะอัลริยาด สามหนึ่ง หลังจากก่อนหน้านั้นแพ้รวดมา เจ็ด เกมติดนะครับส่วนผลงานในบ้านก็ไม่ชนะใครก็เป็นการแพ้รวดเหมือนกันมา ห้า เกมติดถือว่าไม่ดีเลยนะเพิ่งมาดีในนัดล่าสุดนี่เอง เกมนี้พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นเมชเรียไซยูนะครับมี แนวรับอย่างอุมากอซาเลสนะครับเมดี้เอเบสอับดุลลาฮาซาซีนะครับมิดฟิลด์จะเป็นโมฮัมเหม็ดอัลดอซาลีนะครับมียูซี่บัวซอกอาเมียซายุสซาคาเรียอัลฮาวซาวีนะครับส่วนแนวรุกจะเป็นโซโลมอนเทลซาเลตอัลอัมรีแล้วก็คาดิมเอลเบดาอุยนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างครับอัลชาบับ ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ แปด มี สามสิบสาม แต้มครับ ห้า เกมหลังชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมล่าสุดก็บุกเสมออัลทาวอนมา สอง ประตูต่อ สอง นะครับเกมเยือนไม่ดีเลยนะไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดแต่ว่า ห้า เกมนั้นก็คือเสมอ สอง แพ้ สาม นะครับเกมนี้จะมาในระบบเดียวกันก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นจอร์ดี้บุชชานนะครับแนวรับก็มีโมฮัมเหม็ดอัลเชวิเล็กนะครับมีเวสลีย์โฮลโรเบิร์ตเลนานนะครับมิดฟิลด์จะเป็นมาจิสคานาบาบูซาฟอัลจูวานะครับเกรนคามาดาคริสเตียนกัวก้านะครับแนวรุกจะเป็นดาเนียลโพเดนนะครับเกียโคโมโบนาเวนตูล่าแล้วก็อันเดอร์ราเบกฮัมดาลาวนะครับศูนย์หน้าทีมชาติโมร็อกโกนะครับการพบกัน ห้า เกมหลังเนี่ยอัลราเอ็ดชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับเลกแรกในบ้านของอัลชาบับเป็นอัลชาบับที่ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้น่าเสือให้ทีมเยือนอย่างอัลชาบับบุกไปบังคับชนะนะครับหนึ่งประตูขึ้นไปคือเสมอไม่ได้ครับหนึ่งประตูนี่อาจจะเฮไม่เต็มด้วยนะเกมนี้ณเวลานี้นะครับของอัลชาบับผมมองว่าอัลราเอ็ดดีขึ้นมาในนัดล่าสุดนะครับในขณะที่เกมเยือนของอัลชาบับก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ลงเอยด้วยผลเสมอสูงเหมือนกันนะหรือผมมองว่าอัลราเอ็ดแพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูนะวันนี้แพ้หนึ่งประตูอาจจะเจ็บนิดหนึ่งนะผมมองว่าเชียร์เจ้าถิ่นอย่างอัลราเอ็ดดีกว่านะครับ อาทีนี้มาดูกันที่คู่ถัดมานะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเป็นอัลฮิลานครับเปิดบ้านรับการเยือนของอัลโคลูสนะครับอัลฮิลานรองจ่าฝูงครับ ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบห้า เสมอ สาม แพ้ สาม มี สี่สิบแปด แต้มตามหลังอัลอิติฮัดจ่าฝูงอยู่ เจ็ด แต้มนะครับมีสถิติยิงประตูมากที่สุดในลีกยิงไปถึง หกสิบเอ็ด ลูกนะจาก ยี่สิบเอ็ด นัดโอ้ ค่าเฉลี่ยคือ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นัดนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกแพ้จ่าฝูงอย่างอัลอิติฮัดไป หนึ่งต่อสี่ นะครับแต่ว่าในบ้านยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นโบโน่นะครับแนวรับมีจาวคาเซโลมีคาริดูคูริบาลีนะครับอารีอาบูรายีเรนานโลดี้นะครับมิดฟิลด์จะเป็นลูเบนเนเวส มิเลนโควิชซาวิชนะครับซาเลมอัลดอซาลีมัลคอมนะครับคาริดอัลกันนัมแล้วก็ส่วนหน้าเป้าจะเป็นมาโกสลีโอนาโดศูนย์หน้าชาวบราซิลนะครับ อาทีนี้มาดูทีมเยือนอัลโคลูสทีมอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบ นะครับมี ยี่สิบห้า แต้ม ห้า เกมหลังพวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง นะล่าสุดก็เปิดบ้านชนะอัลเวด้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมเยือนเนี่ยแพ้มา สาม นัดติดละโอ้โหก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นมาเซโลโกฮีนะครับแนวรับมีซูตานอัลซาฮีนะครับนอร์เบิร์ตกิยอมเบอร์โมฮัมเหม็ดจาฟารีนะครับ อ่าแล้วก็อับดุลลาอัลฮาวซาวีนะในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นอาริอูเดียงนะครับเควินเอนโดริมนะครับมีอับดุลลามานอัลซาฟารีแนวรุกก็จะเป็นอามานอัลฮัมมามีนะครับแล้วก็มีเมซิเน่มาลดีดารวมไปถึงแจ็คสันมูเลกานะครับ ก็คู่นี้สถิติการพบกันเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะเพราะว่าอันโคลูสเนี่ยก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับเลกแรกที่เจอกันในเปราโคลูสที่เปิดบ้านแพ้ให้กับอัลฮิลาลไป สองประตูต่อสี่ตามสถิติแล้วดูแล้วโอ้โหอัลฮิลาลเก็บกดมานะเกมนี้ผมว่าน่าจะยิงกันเยอะนะสาม สามประตูขึ้นไปสี่ประตูเนี่ยน่าจะต้องมีเลยนะครับส่วนหน้าสื่อวันนี้เขาให้อัลฮิลาลเนี่ย บังคับชนะเกินสองนะสองไม่พอต้องสามนะครับสำหรับอัลฮิลาลในเกมนี้ผมมองแล้วแพ้มาแบบเละเทะแบบนั้นเสียหน้ามากๆเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านอัลฮิลาลใส่เต็มเหยียดแน่ๆนะครับเชียร์ไปที่อัลฮิลาลแล้วผมว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะนะครับ อาทีนี้มาดูที่คู่ถัดมานะ ยี่สิบสามนาฬิกาจะเป็นอัลเวด้าครับเจอกับอัลนาเซอร์อัลเวด้าทีมบ๊วย ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สิบสี่ มี สิบสาม แต้มเสียประตูมากที่สุดในลีกคือ ห้าสิบเอ็ด ประตูนะครับห้าเกมหลังเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ในบ้าน ห้า นัดหลังก็ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นอับดุลลาอัลโอเวเชียนะครับแนวรับก็มีซาอิดอัลมูวาลัตนะครับมีอับดุลลาอัลฮามิสนะครับมีจาวัดเอลยามิกแล้วก็อาลีอัลซาเลมนะครับมิดฟิลด์จะเป็นอเล็กซานดูเชตูนะครับมีจูนินโยบาคูน่ายูเซฟเอเมนนะครับแนวรุกจะเป็นยาย่านาจีเครกกุดวินแล้วก็โอดิออนอิกาโลนะครับอดีตศูนย์หน้าของแมนยู อาทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างอัลนาเซอร์นะครับยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ สาม มี สี่สิบสี่ แต้มเป็นทีมอันดับ สี่ ของตารางนะครับก็ห้าเกมหลังเนี่ยก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูก็เกมนี้มีปัญหานิดหนึ่งจะไม่มีจอห์นดูรันนะครับศูนย์หน้าที่ติดโทษแบนนะครับศูนย์หน้าติดโทษแบนก็ผู้รักษาประตูเกมนี้จะเป็น เบนโตนะครับแนวรับมีมาเจสโกซี่นะครับไอมาริกลาปอตนะครับโมฮัมเหม็ดอัลฟาทิลมีนาวัฟโบซาวนะครับมิดฟิลด์จะเป็นซาดิโอมาเน่นะครับอารีอัลฮัสซันมาเซโลโบโซวิชไอเมนยาย่านะครับแล้วก็แนวรุกจะเป็นโรนัลโดจับคู่กับอัลเจโลนะครับการพบกันของคู่นี้ ห้า นัดหลังที่เจอกันอัลนาเซอร์ชนะไปถึงสี่นะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดเลกแรกก็เป็นอัลนาเซอร์ที่เปิดบ้านชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้เนี่ยน่าเสือให้ทีมเยือนอย่างอัลนาเซอร์นะครับบุกไปบังคับชนะเกินหนึ่งนะหนึ่งไม่พอต้องสองเท่านั้นสำหรับเกมนี้ของอัลนาเซอร์นะครับแม้ว่าศูนย์หน้า ตัวเก่งที่เล่นคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดได้ดีจะเจ็บนะแต่ผมว่าศักยภาพในแนวรุกก็ไม่ได้ลดลงไปนะเกมนี้ผมชอบอัลนาเซอร์หนึ่งประตูน่าจะมีแน่ครับลุ้นประตูที่สองแล้วกันอ่ะทีนี้มาดูกันที่คู่ถัดมานะครับคู่ที่สี่ก็ยังอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็จะเป็นอัลอาลีเอสซีทีมอันดับที่ห้าเจอกับอัลโกดิซิยาทีมอันดับที่สามนะครับ อัลอาลีเอสซียี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบสามเสมอสองแพ้หกมีสี่สิบเอ็ดอ่ามีสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับห้าเกมหลังเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งเกมล่าสุดก็คือบุกชนะดามักไป สองศูนย์ ในบ้านห้าเกมหลังชนะสี่แพ้หนึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์ดเบนดี้นะครับมีแนวรับอย่างโมฮัมเหม็ดบาเคอร์เบอร์นิเดมิลาวนะครับมาเตโอดามส์นะครับมีซาอัดยัสเลมมิดฟิลด์จะเป็นเอลอัลมูวารัตนะครับแฟรงค์เครซี่นะครับริยัตบาเลตกาบี้เวกาในขณะที่แนวรุกจะเป็นกาเลโมจับคู่กับอีวานโทนี่ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษนะครับ มาดูทีมเยือนกันบ้างอัลโคดิซิยาก็ถือว่าฟอร์มดีนะในช่วงหลังนะครับยี่สิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอสองแพ้สี่มีสี่สิบเจ็ดแต้มไม่แพ้ใครในลีกมาแล้วเจ็ดเกมติดนะซึ่งในเจ็ดเกมนั้นเนี่ยพวกเขาชนะได้ถึงหกเกมแล้วเสมอไปหนึ่งเกมครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะอัลคูดูสไป สองศูนย์ เกมเยือนไม่แพ้ใครมาแล้วเจ็ดเกมติดนะชนะหกเสมอหนึ่งก็ยอดเยี่ยมพอๆกับเจ็ดเกมหลังเลยสำหรับเกมเยือนของอัลโคดิซิยาเกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้จะเป็นโคเอนคาสเทลนะครับที่เหลือก็จะมีแนวรับอย่างกัสตันอวาเลส นาโชเฟอร์นันเดส เจฮัตทาคีนะครับมิดฟิลด์จะเป็นอีเก้อัลเมนานะครับเอเซเกลเฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็มีทูคีอัลอัมมานรวมไปถึงฮุสเซนอัลคาทานีในขณะที่แนวรุกเป็นคาเมรอนปูตรัสนะครับจูเลียนคิโนเนสแล้วก็ไฮไทม์เอซีลีนะครับห้าเกมหลังในการเจอกันอัลอารีชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแพ้สองสูสีสุดๆครับเกมล่าสุดก็คือเลกแรกอัลโคดิซิยาเปิดบ้านเฉือนชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้น่าเสือให้อัลอารีเอสซีเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดนึงผมมองว่าสูสีมากๆออกได้สามหน้านะครับแต่ว่าบอลแบบนี้สถิติของทีมเยือนอัลโคดิซิยาค่อนข้างดีผมว่าจะบุกไปยันเสมอได้เชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคราวนี้เป็นอินเดียซุปเปอร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะฮะที่เอามาฝากกันก็จะเป็นเบนกาลูรู เอฟ ซี ทีมอันดับสี่เปิดบ้านเจอกับเชนไนยินทีมอันดับแปดนะครับเบนกาลูรู ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด มี สามสิบสี่ แต้มชนะมาสองเกมติดหลังก่อนหน้านั้นไม่ชนะใครมาหกเกมติดนะซึ่งหกเกมนั้นก็คือเสมอหนึ่งแพ้ห้าส่วนผลงานในบ้านห้าเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นลาตูมาเวียลัตเต้นะครับแนวรับมีนาเรมซิง มีเซงเกนซาน่าซิงนะครับลาหุนเบเค่นะครับโมฮัมเหม็ดซาร่ามิดฟิลด์จะเป็นอัลเบโตโนกูเอล่านะครับเปโดปาเยรัสนะครับมีซูเรสวังแจมแล้วก็แนวรุกจะเป็นไลอันวิลเลียมเอ็ดการ์เมนเดสแล้วก็ซูนินเซตรีนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างครับเชนยิน ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ เก้า มี ยี่สิบสี่ แต้ม ห้า เกมหลังชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับก็เป็นการชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะปัญจาบ เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง นะครับ เกมเยือนเนี่ยมาดูผลงานเกมเยือนของเชนยิน ไม่ค่อยดีนะชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ในห้าเกมหลังนะครับก็รู้สึกมีปัญหาในเกมเยือนนะเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นโมฮัมเหม็ดนาวาฟนะครับแนวรับมีวิกเนส ดักชินโมตี้นะครับมีไรอันเอ็ดเวิร์ดเอชินโยนะครับฟีทามโคทาล มิดฟิลด์จะเป็นเออร์ฟานยัดวาร์นะครับยุมไคบามซิงนะครับรอเดียนาฮานามาเต้นะครับแล้วก็มีคียานนาซีรีในขณะที่แนวรุกจะเป็นคอนเนอร์ชิลนะครับจับคู่กับจอร์แดนศูนย์หน้าผิวสีชาวโคลอมเบียการพบกันห้าเกมหลังเนี่ยเบงกาลูรูชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดเลกแรกก็ในบ้านของเชนยินเป็นเชนยินที่เปิดบ้านแพ้เบงกาลูรูไปสองประตูต่อสี่คู่นี้น่าสื่อให้เบงกาลูรู เอฟ ซี เจ้าถิ่นบังคับชนะในเกมนี้หนึ่งประตูขึ้นไปคือหนึ่งประตูอาจจะเฮไม่เต็มนะฮะณเวลานี้ผมมองว่าเจ้าถิ่นดูได้เปรียบแล้วก็ผลงานช่วงหลังก็ดูดีกว่าเชียร์ไปที่เบงกาลูรู เอฟ ซี นะครับในวันนี้จะชนะได้ สรุปวันนี้ครับซาอุดิโปรลีกคู่แรกเชียร์ไปที่อัลราเอ็ดละกันนะครับส่วนคู่ที่สองเชียร์ไปที่อัลฮิลาลคู่ที่สามเชียร์ไปที่อัลนาเซอร์และคู่ที่สี่เชียร์ไปที่อัลโคดิซิยานะครับส่วนอินเดียซุปเปอร์ลีกเชียร์ไปที่เบนกาลูรูเจ้าถิ่นเกมนี้น่าจะชนะได้นะครับอันนี้คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลนะก็ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้ที่ไลน์แอดของเรานะครับแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษครับ